สบายดีทุกคนเมน,นี่เฮาจะมาสปอยซีรีส์เรื่องสบุพภาลิคิดฝันเป็นซีรีส์ที่ว่าถึงเรื่องราวของผู้หญิงสามคนคนที่มีสตาก,กรรมชีวิตทแทต่ตัางกันแต่ก็ต้องน,นำมาอยู่ห่วมกันเพื่อความยุ่รอดและเพื่อความสงสุขของชีวิตเริ่มจากเ,เจ้าฟันเอ,อ๋หรือว่านายของเฮานางเป็นผู้หญิงที่มีความงุงามีมอชีพเป็นเจ้าของร้านขายน้ำซา ผู้ที่สองก็คือส่งอินจังนางเฮดอาชซีพเป็นน้าดนตีแฟสสุดท้ายเม่นซุนซันเนียนที่เฮดเวียห่วมกับนางเอกเฮดขนมมาขายอยู่ฮานของนางเอกและต่อมานางทั้งสามก็ได้อบพยมาัยูุเมืองหลวงซึ่งเรื่องราวของผู้นำทั้งสามคนจจได้ปอเศร้าน้ำตาไหลยิ้ม และหัวเจามีความสุขจังใดน,นั้นก่อนอื่นเฮามาเริ่มรับชมการสปอยในตอนที่หนึ่งนำกันเลยออเปิลเริ่มมาจะวัดถึงหน่วยมา,านอนพิเศษที่มีความยุติธรรมและเป็นธรรมต่อกับประสุสนน่วยนี้จะคล้ายๆกับสารที่มีไว้สอบสวนซืสบสวนคนที่กระทำผิดซึ่งหน่วยมา,านอนพิเศษจะขึ้นตรงต่อกริย์โดยกอง โดยที่บบกขึ้นกับไฟคนน้่งใดๆในรัศวังเปิดเรื่องมาจะเห็นนกพิราบสรงสารบินผ่านในห้องจะเห็นส่วนชอบสวนคนสองคนเพื่อบอคดีสำหรับคดีเริ่มต้นของเรื่องนี้ก็คือการตามหาคนที่ปล้อยคำทำนายและรูปภาพงานเลี้ยงที่มีผลต่อการปกครองบ้านเมืองต้องได้มีการติดตามและลงกับไปตรวจสอบ ซึ่งกูเซียนฟานหรือว่าพระเอกของเราจะเป็นผู้พิสูคดีนี้ก็คือต้องติดตามไปเจียงหนานเพื่อซืบคดีนี้อยู่มณฑลเฉียนถางจะ mm hmm. เห็นว่าในมณฑลนั้นมีเจ้าฟานเอ๋อหรือว่านายเอกของเราที่กำลังภายเหือยอยู่ทะเลทสาบแต่ในใจกับคิดหาสายคุณฮัเก่าซื่อโอหยางที่ห่างหายกันมาสกว่าปีแล้ว ต่อมานางเอกได้พายเฮือมคบกับซุนซ่านเนียงซึ่งเราจะฮ้องว่าซ่านเนียงและต่อมานางเอกก็ได้มาเปิดหันขายน้ำชาเป็นปกติซึ่งได้อารมกับซ่านเนียงเรื่องของโอหยางที่ได้ไปเมืองหลวงเพื่อเสงเขาเป็นขุนนางในราชสำนักแนะสัญญาว่าถ้าเสงติดจะกลับมาหันนางเอกเพื่อเอานางเอกที่ไปแต่งงานนำ ต่อมาพระเอกได้มติดนํนำซาโยฮันของนางเอกโดยที่มีการยาส่วนกันไปซึ่งภายในวันนี้ฮันนำซาของนางเอกก็ได้มีคนเข้าฮันเต็มอย่างเ่นเคยเฮาจะเบิ่งสายตาของพระเอกจะเนมหาเต็นางเอกตลอดเวลาบ่ว่าจะท่าทางการวอาวการจา๋าลีลาของการเยินซาและรวมทั้ง การบริการของลูกค้าคนนางเอกนี้ถือว่าดีสุดๆพระเอกจะมากับลูกน้องคนสนิทเพื่อมาซื้อดีและโอลมกันไปลูกน้องพระเอกบอกว่านี่ก็คือเป็นห้างที่เงียบสงบและเหมาะสมที่จะลบเรื่องเวทต,ต่างๆรวมทั้งบรรยากาศต,ต่างๆเกี่ยวกับนางเอกที่มีพร้อมทุกอย่างสําหรับพระเอกก็บ่อขึ้อย่างสา่ตาแนมไปหาแต่นางเอกต่อมาได้มีคนของเจ้าเมือง มาตามจับโจนซึ่งโจนก็ได้เล่นเข้ามาหาหนาเอกหานซาของนาเอกแถมโจนเข้ามาก็ยังจับคนในหานาเป็นตัวประกันทึ่จับเป็นตัวประกันเส้นเดียวกันแล้วก็ยังบอกคนที่มาตามจับนั้นว่าทาบ่อยากให้พวกพวกนี้ตต่ก็ให้ผู้เจ้าโจงทิมดาบทิมซะและหามาให้พวกเราห้าต แต่งานนี้มีบอดนะอจีน่งเอกจะยอมเสียเปรียบก็เลยหองขึ้นว่าสัานเหนียงกระซามบ่อนด,ดนกระซามก็ลอยเข้ามาจนเฮตไทยโจนลม้มลงกับบ่อนแล้วสันเหนียงก็ย่าเอามาพอมกับกระทัดแ้งแล้วหัวใ่โจนทท้งสองพร้อมทางเอาทตดวิใส่หัวโจนอีกทางสั้นเหนียงเล้นางเอกตัก้งกอดต่อสู้กับโจนพวกนั้น โดยที่บ่มีไผ่ย,ยอมไผ่และฝ่ายโจนก็เป็นฝ่ายที่เสียเปียบอย่างนักบ่ว่าจะเป็นท่าท่าใดก็าตามให้หนาเอกได้สันอย่างซึ่งการต่อสูกก้ก็วยามีการดำเนินไปเรื่อยๆบ่ดนนาเอกก็ได้ถึกโจนเอาดาบไล่ฟันเกลือบจะหนีโบวิตและเกือบจะถือดาบของโจรนฟันได้ดีแต่ตอนนั้น พระเอกได้เห็นเหตุการณ์ก็เลยมาช่วยและโจมตีจนคนนั้นจนด้ที่สุดจนทั้งหมดก็ถทึจับตัวไปมาก้อนที่พระเอกจะออกไปจ่า้านซาของ,ของนางเอกนางเอกก็ได้อันนำซาไมา้พระเอกดื่มถทวยนึ่งเพื่อแทนน้มครอบใจก็มีหัวหน้าปอา้องกันเมือง ที่มาตามจับโจรมเมื่อเกี้นี้ยังเข้ามาถามว่าอันนี้บอหัวนหน้าน้อยมหาน้อยพิเศษพอลูกน้องพระเอกได้ยินดังนั้นก็ย่างเข้าไปเตะขาทันทีและละออกไปนอกโดยที่บอหย่างแต่ภายหลังที่นางเอกหูเขาว่าพระเอกเป็นคนของมหาน้อยพิเศษก็เฮ็ให้นางเอกเกิดความบ่พอใจฮ็ดทำท่า ถวยซาลูดลงจากมือโดดที่ว่าว่าโบได้ตั้งใจถวยมันหอนแล้วก็บอกขอโทษไปอกไปแต่พระเอกก็บอกว่าบบเปน็นอย่างให้เจ้าเงียนมาให้ขออีกถวยไม่ก็ได้อาเอกก็ตอบกลับไปว่าซามือน,นี้มีเพียงจอ้อนี้จ้องเดียวเท่านั้นก็คือที่ท่านเห็นตอนนี้ในห้านของข้าน้อย ชื่อโจรมันทำลายโจนมุ่นบนแล้วบอมีน้ำให้พวกทันดื่มแล้วพระเอกก็ต้องไปว่าเมื่อน้ำเมดก็ให้ไปตักมาไฟดับก็ให้ดังไม่มื่อนี้คอยจะต้องดื่มน้ำซาของหานเจ้าให้ได้ว่าแล้วก็ย่างกลับไปนั่งอยู่ไกลห่มต้นไม้ส่วนนางเอกก็ต้องได้เฮ็ดซาถ้อยไม้ให้กับพระเอก และโดยความเคลียดแค้นในอดีตท,ที่น่วยมหาน,น้อยเคยจับกลุ่มครอบครัวของนางเอกและในประเทศครอบครัวของนางเอกกันไปจนพ่อของนางเอกเสียชีวิตดังนั้นนางเอกเลยวางแผนด้วยการเอากวดน้อยมากวดนึกซึ่งสันเนียงเห็นยังเห็นดังนั้นก่อฮีฟอฮนาทีเจ้ายญเฮตโททิเบเด เราเป็นคนของมหาน้อยได้หันแต่นางเอกก็บอกไปว่ามันเป็นเพียงน้ำตาซื้อ,อแล้วก็เอาไปเสืรอมให้กับพระเอกแต่พอพระเอกได้ดมเท่านั้นแหละก็งูว่าในน้ำซานี้มีพิษของงูแต่นางเอกก็ส่วนกลับไปว่าในซาของขน้อยเฮดบ่มีพิษของงูแน่นอนหรือใต้เท้า คิดจะใส่หห้ขน้อยแต่ไปเอก,กเวอลึ้นว่าทั้งขนมทั้งซานี้ถ้าพวกเฮากินพร้อมกันจะใ็ดให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพเพราะฤทธิ์ของขนมกับน้ำซาถ้ากินน้ำกันแล้วจะเฮ็ดให้เกิดมีอาการท้องท้อง,องและห่างได้และไปะเอก,กยังวอลึ้นว่าถ้าติ่นถ้าเ,าเย็นน้ำซาของเจา้า มันคล้ายๆกับย,ยิงยูฮานเหลาถามว่าเจ้าเป็นยิงคณิกาฮาันใดเนาะส่วนเอกก็ตอบกลับไปย่างไว้ว่าว่าน้อยโบแม่นางคณิกานางตอบไปว่านางเป็นเพียง,งยิงซาบันคนหนึ่งแล้วพระเอกก็บอกขึ้นว่าโอ้โอ,โอหรือว่าจะได้เป็นไทยแล้ว อ๋อกะดีสันจ้าเล่าประวัติของเจ้ามามาห้าคิดตัวคอยเจ้าประจานกับสาวเมืองให้หูว่าอดีตของเจ้าันเป็นจังไรให้เจ้านี้ย่บเป็นซุกเลยและจะสั่งปิดหานี้ของเจ้าทันทีสุดท้ายนางเอกก็จำใจยอมเล่าประวัติของตัวเองมาจนมิดเปื่อพอนางเอกว่าสุด พระเอกก็บอกกันไปว่าแข่งหลายมันบดีพอวอสุดก็จะไปแล้วบอกกับลูกน้องว่าเรื่องนี้ให้มันพอเท่านี้ซะแล่าบอตตองเอาเรื่องเอาเรื่องของนางให้เป็นเรื่องง่ายให้มันจบๆไปหลังจากนั้นหลังจากที่พี่เอกไปแล้วสานเนี่ยก็ยังเข้ามาปพบใจว่า บ่ต้องไปสนใจเลยนาเอกก็วอกขึ้นว่าบ่าเป็นอย่างถึงค่อยจะเคยเฮ็ดเวียเป็นนักดนตรีแต่ค่อยก็บอกเคยพีกายให้ไผยง่ายๆหลังจากที่ได้เป็นไทยแล้วคว่อยก่ออกมาเฮ็ดอาซีบขายน้ำซาบ่าเคยเฮ็ดให้ตัวเองตกต่มลงเลยแล้วคว่อยซิไม่หยังที่จะต้องอับอายอีก มานั่งล้องเหือนโดยความสบายใจย้ำกับลูกน้องอีว่าเรื่องภายในวนันนี้ยูฮานนมซาให้มันจบไปเจ้าย่าไปหาเรื่องนาเอกเดอพอตัดมาหานาเอกนางกับลางลางังอยอยูเข้มเข็มห่วยโดยที่นั่งเบงเงาขอเองและคิดถึงเรื่องราวของตัวเองในอดีตมีมักป่านโยนลงมาใส ซึ่งพอมาบานตกลงนางเอกเงียนขึ้นไปเบิกโกปากฏว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่งซึ่งเด็กน้อยคนนี้ก็แม่นลูกของซันเนียงพอซันเหนียงหูว่าลูกชายของตัวเองโดนเห็นนางกกฮิฟ้าเอาไม้เสกไล่ตีลูกทันทีเพราะนางคาดหวังว่ายากให้ลูกตัวเองมีชีวิตท,ที่ดีกว่านี้ ต่อมาทรงอินจังก็ได้มาหานางเอกทรงอินจังหองนางเอกว่าเอือยซึ่งทรงอินจ,จังจะบโบแมนน้องแท้ๆของนางเอกนางเพียงแต่มาหานางเอกเพื่ออยาใอกอาให้นางเอกอนุญาตให้นางในแต่งางานกับโจหลัง,องพอแนมเห็นโจหลังทันทีก็รู้ว่าคนพวกนี้มันเป็นคนที่บ่ดีเพราะมันจะมาตัวเอาเงิน ทรงอินจางละละแต่โดยความที่อินจางบอหูจากโลกพานโกที่หลายว่านี้จึงว่าให้กับนางเอกว่าเป็นคนบอดีบอย่าให้นางแต่งงานกับโจหลางว่านางเอกอยากจะหูสมบัติของตัวเองและคิดตั้ง,งนานาเพราะโจหลางมักว่าเสมอว่าตัวเองเป็นคนที่ร่ํารวยเป็นพ่อค้ามาเต้เดินไก่มีที่พักตั้ง,งนานาเป็นร้อยหลังโดยความที่ อินจางยังออนต่อโลกภายนอกจึงเสื้อโดยความสนิทใจบาาจนะอกว่าจะนาเอจะเว้าแนวใดอินจางก็บอฟังและนาเอกก็ได้ย้ำอีกว่าถ้าเจ้าจะแต่งงานกับโจหลังผู้ชายคนนี้แม่นฮันคาทุกฮันที่อยู่ในเมืองแห่งนี้รวมทางเงินที่เก็บไว้น้ำควายเองควายก็อจะบโให้จะกีบสาเหตุที่นาเอเฮนนี้ก็ย้อนว่าเมื่ออดีต เออยของอินซ่งอินจางนันเคยช่วยเหลือนะเอกและดีกับน้าเอกดังนั้นนาเอกจึงเป็นหนี้ส่วนเออยของของซ่งอินจังนันฝากฝังให้หนาเอกนี้เลี้ยงดูอินจังให้เป็นอย่างดีก็ย้อนเพื่อยาตอบแทนบุญคุณกับเออยของอินจางนันก็ยังวอกขึ้นนี้ว่าทายาให้แต่งงานกับจูหลังแท,ท้ก็ต้องแต่งงานให้มันถือก,กับธรมเนียมมีข้อประเพณีก็คือมีให้ผู้ใหญ่มาสู้ขอ พักแน่ข่อยจึงจะยอมให้เจ้าแต่งงานต่อมานางเอได้ยินเข้าจับป้าของลูกสันอย่างว่าอินจางกับโจรหลางได้พาการตัวหนีไปนํากันแล้วแต่พอนางเอได้ยินดังนั้นก็เฝ้าไปเฝ้าไปซสอหาอินจางต่อมาก็ได้มีคนกลุ่มหนึ่งขี่ม้าดยความไวมาบุกนาเฮือนตะกุนยะกมุ่งใส่ ตตเท้าอยยางทันทีเมื่อเห็นดังนั้นน้าเอกก็ออกมาซองเบิงแอบซองเบิงจนู้ว่าคนที่มาก็คือเป็นคนที่เคยไปกินน้ำซาและช่วยเหลือนางตอนอยู่หาน้ำสาตอนโจรมาบุกนั้นทั้งใต้เท้าอยยางและพระเอกก็ได้เข้ามาในเฮือนของตะกุลยางแต่ว่าสาเหตุที่มาเฮือนตะกลยางว่ามาตามหาคนที่ ป่อยเข้าเรื่องคำทำนายได้ยังวอีว่ามาตาหาหูภาพงานเลี้ยงโดยที่บดแดงมาตาั้งใจทำหายตะคุณยางสุดท้ายทีุ่ดใต้เท้าตะคุณยางก็ได้นำเอาหูภาพแผ่นนั้นมาให้พระเอกพระเอกจึงสร้างให้ลูกน้องเปิ้นหูภาพมาเบิง้งพอเบิ้งแป๊บเดียวพระเอกก็หูว่าหูภาพตัวนี้ เป็นของปลอมก็เลยเบอกกับแต่ทาวอย่างว่าหูปของท่านหูปนี้มันเป็นของปลอมแล้วไปถามขึ้นว่าแล้วตอนนี้หูมโองแท้มันยุ่ใส